ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนต่อไปในบทที่ 7 วิวัฒนาการนะคะ ก็คือหัวข้อ 7.3 พันธุศาสตร์ประชากร นะคะก่อนอื่นนะคะให้เรามาดูความหมายของ ประชากรก่อนนะคะ ประชากรหรือ population เนี่ยหมายถึงสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันนะคะที่อาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณหนึ่งหนึ่งคือต้องเป็นบริเวณเดียวกันนะคะในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ในประชากรหนึ่งหนึ่งโดยสมาชิกของประชากรอาจมียีนที่แตกต่างกันได้นะคะคือจะเป็นประชากรได้จะต้องมีสปีชีส์เดียวกันอยู่ในบริเวณเดียวกันและในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นภาพนี้นะคะเป็นประชากรของยีราฟ ภาพนี้เป็นประชากรของม้าลายแล้วก็ตรงนี้เป็นประชากรของดอกทานตะวัน นะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตหลายๆอันมาอยู่รวมกันดอกทานตะวันมีดอกทานตะวันมีม้าลายมียีราฟอย่างเงี้ยค่ะมาอยู่รวมกันเราจะไม่เรียกว่าเป็นประชากรเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อไปความหมายของจีโนไทป์นะคะจีโนไทป์หมายถึงยีนที่ควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะคะมันจะอยู่เป็นคู่เนาะอย่างเช่น T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็กแล้วก็ T เล็กกับ T เล็กแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าจีโนไทป์เนาะ ต่อไปแอลลีนนะคะแอลลีนคือยีนที่เป็นคู่เดียวกัน อยู่ในตำแหน่งเดียวกันบนโครโมโซมคู่เหมือนนะคะตำแหน่งเดียวกันบนโครโมโซมคู่เหมือนหรือโฮโมโลกัสโครโมโซมนะคะในที่นี้โครโมโซมคู่เหมือนนะคะตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะคะ2แท่งตรงนี้ก็เป็นคู่เหมือน โครโมโซมคู่เหมือนนะคะ เห็นไหมว่าเป็นโครโมโซมคู่เหมือนและตำแหน่งของแอลลีนเป็นตำแหน่งเดียวกันค่ะเห็นไหมว่ามันอยู่ตำแหน่ง นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นแอลลีนซึ่งแอลลีนเนี่ยจะมีทั้งแอลลีนเด่นและแอลลีนด้อยนะคะแอลลีนเด่น แอลลีนเด่นจะแทนด้วยตัว พิมพ์ใหญ่นะคะส่วนแอลลีนด้อยจะแทนด้วยตัวพิมพ์เล็กนั่นเองนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะที่เราจะได้ยินบ่อยๆในเรื่องพันธุศาสตร์ประชากรเนาะแล้วก็จะใช้ในการคำนวณนะคะคือคำว่ายีนพูลนะคะยีนพูลคือแอลลีนทั้งหมดของยีนทั้งหมดที่มีอยู่ในประชากรนะคะครูสมมุติว่าประชากรของยีราฟนะคะประชากรของยีราฟ 1,000 ตัว ทีนี้ครูถามว่ายีนพูลของประชากรยีราฟ 1,000 ตัวเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะมันก็คือการที่เอา 1,000 คูณ 2 เท่ากับ 2,000 เพราะว่าสิ่งมีชีวิตมีโครโมโซมเป็น 2n นั่นเองเนาะถ้าเกิดถามหายีนพูลเนี่ยให้เราเอา จำนวนของประชากรเนี่ยค่ะมาคูณด้วย 2 เราจะได้เป็นจำนวนของยีนพูลนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูหัวข้อ 7.3.1 ความถี่ของแอลลีลและความถี่ของจีโนไทป์ นะคะดูก่อนว่าจีโนไทป์คืออะไรจีโนไทป์มันก็คือยีนที่ควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะตัวอย่างเช่น T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก T เล็ก T เล็กแบบนี้เขาเรียกว่าจีโนไทป์เนาะทีนี้ความถี่ของจีโนไทป์นะคะมันก็คือ จำนวนจีโนไทป์ที่เราสนใจหรือที่กำหนดเนี่ยค่ะหารด้วยจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ในลำดับถัดไปเนาะ อันที่2คือความถี่ฟีโนไทป์นะคะ ฟีโนไทป์มันก็คือลักษณะที่แสดงออกมาให้เราเห็นคือลักษณะทางพันธุกรรมที่แสดงออกมาให้เห็นนะคะสมมุติว่าลักษณะ ต้นเตี้ย ต้นสูงอย่างเงี้ยค่ะ ผิวขาวผิวดำมีติ่งหูไม่มีติ่งหูมีลักยิ้มไม่มีลักยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นฟีโนไทป์เนาะ ก็คือ จำนวนฟีโนไทป์ที่เราสนใจหรือที่กำหนดหารด้วยจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะ ต่อไปแอลลีนนะคะแอลลีนก็คือยีนที่อยู่ ตำแหน่งเดียวกันบนโครโมโซมคู่เหมือนใช่ไหมคะมันก็จะมีแอลลีนเด่น แอลลีนเด่น กับแอลลีนด้อยใช่ไหมคะ แอลลีนเด่นจะแทนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะตัวอย่างเช่น T ใหญ่ใช่ไหมแอลลีนด้อยก็จะแทนด้วยตัวพิมพ์เล็กนะคะอย่างเช่น T เล็กเนาะความถี่แอลลีนมันก็คือจำนวนแอลลีนของยีนที่เราสนใจหรือที่กำหนดนะคะหารด้วยจำนวนแอลลีนทั้งหมดนั่นเองตอนนี้คือเราอาจจะงงๆเนาะแต่เดี๋ยวครูพาทำแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างหากประชากรหนูประชากรหนึ่งมีหนูสีดำซึ่งเป็นลักษณะเด่นตรงนี้ครูแทนด้วยยีน B ละกันนะคะ black สีดำลักษณะเด่นต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะเป็น B ใหญ่กับหนูสีน้ำตาลซึ่งเป็นลักษณะด้อยเพราะฉะนั้นสีน้ำตาลให้เป็น B เล็กเนาะ B เล็กเนี่ยจะแทนด้วยยีนด้อยนะคะโดยมีหนูสีดำพันธุ์แท้อยู่360ตัว มีหนูสีดำพันทางอยู่480ตัวและมีหนูสีน้ำตาลอยู่160ตัวจงหาความถี่ของ จีโนไทป์ความถี่ของฟีโนไทป์และความถี่ของแอลลีนนะคะก่อนอื่นให้เราเขียน แอลลีนก่อนแอลลีน B ใหญ่เนี่ย คือควบคุมลักษณะหนู สีดำนะคะหนูสีดำเป็นลักษณะเด่น ส่วนแอลลีน B เล็กคือหนูสี น้ำตาล เป็นลักษณะ ด้อย โอเคทีนี้มาดูจีโนไทป์ก่อนนะคะจีโนไทป์มี3แบบนะคะก็คือเด่นพันธุ์แท้นะคะเด่นพันธุ์ ทางและด้อยพันธุ์แท้นั่นเองนะคะจีโนไทป์เนาะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นหนูสีอะไรคะเด่นพันธุ์แท้แน่นอนว่าเป็นหนู สีดำ พันธุ์แท้เนาะมีอยู่กี่ตัวคะมีอยู่360ตัวB ใหญ่ B เล็กเป็น หนูสีดำเช่นกัน แต่ว่าเป็นพันทาง เนาะมีอยู่480ตัวนะคะแล้วก็ B เล็ก B เล็กเป็นหนูสี น้ำตาล ตรงพันธุ์แท้ครูจะไม่ได้เขียนไว้นะ หนูสีน้ำตาลเนี่ยเป็นด้อยแท้มีอยู่160ตัวใช่ไหมคะทีนี้ให้พวกเรารวมซิว่ามันมีกี่ตัวก็คือประชากรของหนูทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัวก็คือเอา360บวก480บวก160นะคะรวมกันจะได้ 1,000 ตัวเนาะแสดงว่าประชากรหนูในโจทย์ข้อนี้คือ 1,000 ตัวนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นให้เราหาความถี่ของจีโนไทป์ก่อนเลยนะคะ1หาความถี่ของ จีโนไทป์ นะคะจีโนไทป์มี3แบบอย่างที่ ได้พูดไปเบื้องต้นเนาะคือมี B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กและ B เล็ก B เล็กใช่ไหมคะทีนี้ตามสูตรของมันนะคะสูตรของมันคือสูตรตรงนี้สูตรการหาความถี่จีโนไทป์เนาะมันก็คือ จำนวนจีโนไทป์ที่เราสนใจ นะคะส่วนด้วยประชากรทั้งหมด B ใหญ่ B ใหญ่มีกี่ตัวคะมีทั้งหมด360ตัว ก็คือเอา360นะคะส่วนด้วยประชากรทั้งหมดค่ะประชากรทั้งหมดของเราเนี่ยคือ100ตัว1,000ตัวนะคะส่วนด้วย 1,000 นะคะเราจะได้ค่าเท่ากับ 0.36 นะคะต่อไป B ใหญ่ B เล็กนะคะ B ใหญ่ B เล็กเรามี480ตัวนะคะส่วนด้วยประชากรทั้งหมดก็คือ 1,000 ตัว เราก็จะได้ 0.48 นะคะ B เล็ก B เล็กมีทั้งหมด160ตัวส่วนด้วยประชากรทั้งหมดก็คือ 1,000 ตัวนะคะมันจะได้เท่ากับ 0.16 นั่นเอง เนาะถ้าเราอยากรู้ว่าเราคำนวณถูกหรือผิดหรือยังไงนะคะให้เรานำผลที่ได้เนี่ยค่ะมาบวกกันถ้าบวกกันแล้วได้1แสดงว่าถูกต้องนะคะผลรวมที่นำมาบวกกันเนี่ยจะต้องได้1จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาความถี่ของ จีโนไทป์ ต่อไปหาความถี่ของฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์นะคะฟีโนไทป์มีกี่แบบในข้อนี้ฟีโนไทป์เนี่ยจะมีได้2แบบนะคะก็คือ1คือ หนู สีดำ เนาะ2คือหนูสี น้ำตาล หนูสีดำเนี่ยจีโนไทป์ก็จะเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ ใช่ไหมคะกับ B ใหญ่ B เล็กส่วนหนูสีน้ำตาลจะเป็น B เล็ก B เล็ก ก็เหมือนเดิมค่ะเอาจำนวนตัวส่วนด้วยจำนวนประชากรนะคะหนูสีดำ เราต้องดูว่าหนูสีดำเนี่ย มีกี่ตัวเนาะแต่ว่าเราจะต้องเอา ทั้งที่เป็น พันธุ์แท้และพันทางนะเพราะว่ามันก็คือหนูตัวสีดำเหมือนกันใช่ไหมคะมันคือการเอา360มาบวกกับ480นะคะ360บวก480นะคะส่วนด้วยประชากรทั้งหมดก็คือ 1,000 เนาะ 1,000 หารออกมานะคะมันจะได้ 0.84 ทีนี้หนูสีน้ำตาลก็เหมือนกันนะคะสีน้ำตาลเนี่ยมีทั้งหมด160ตัวส่วนด้วย 1,000 นะคะเราจะได้ 0.16 ทีนี้ก็ถ้ารวมกันแล้วได้ 1 คือถูกต้องนะคะ อันที่3ค่ะ3โจทย์ให้หาความถี่ของแอลลีน ความถี่ของแอลลีนซึ่งแอลลีนเนี่ยมีทั้งแอลลีนเด่นและแอลลีนด้อยใช่ไหมคะแอลลีนมีแค่2ตัวคือ B ใหญ่กับ B เล็ก เนาะทีนี้วิธีการนะคะให้เรานำเอาเห็นไหมคะว่าตรงนี้ B ใหญ่ B ใหญ่เนี่ยมี2ตัว เป็นหนูสีดำพันธุ์แท้เนาะมี360ตัวให้เราเอา360นะคะมาคูณ2ทำไมถึงคูณ2เพราะว่าตรงนี้คะ B ใหญ่ B ใหญ่มันมี2ตัวใช่ไหมคะแต่ว่า B ใหญ่เนี่ยไม่ได้มีแค่2ตัวนี้ยังมี B ใหญ่จากตัวนี้ด้วย ใช่ไหมคะก็บวก B ใหญ่จากตัวนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ480นะคะทีนี้หารด้วย แอลลีนทั้งหมดค่ะแอลลีนทั้งหมดเหมือนที่ครูเคยบอกไปประชากรมี100ตัวแอลลีนจะต้อง คูณ2มันก็คือการเอาที่ มันคือ 1,000 ตัวโอเค มันคือการเอา 1,000 มาคูณ2ใช่ไหมคะจะได้ค่าของแอลลีนเนาะมันก็คือหารด้วย 2,000 เราจะได้ เท่ากับ ครูหารออกมาเลยนะครูจะได้ 0.6 นะคะต่อไปดูที่แอลลีนด้อยแอลลีนด้อยคือB 2 ตัวนี้นะคะคือ160คูณ2เพราะว่ามี2ตัวใช่ไหมคะแต่ทีนี้ B เล็กยังไม่หมดค่ะเราจะต้องบวกไปอีกบวก B เล็กตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้ B เล็กตรงนี้มีค่าเท่ากับ480หารด้วยแอลลีนทั้งหมดแอลลีนทั้งหมดก็เหมือนเดิมค่ะคือ 2,000 จะได้เท่ากับ 0.4 เห็นไหมคะว่า 0.6 บวก 0.4 มีค่าเท่ากับ 1 โอเคนั่นแสดงว่าถูกต้องนะคะแสดงว่าข้อนี้เนี่ย ถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไป การหาความถี่แอลลีลในประชากรไม้ดอกชนิดหนึ่ง มีลักษณะดอกสีดอกถูกควบคุมโดยยีนที่มี2แอลลีลนะคะ คือแอลลีล R ใหญ่ควบคุมลักษณะดอกสีแดง ซึ่งเป็นลักษณะเด่น แอลลีล R เล็กควบคุมลักษณะดอกสีขาวเป็นลักษณะด้อยนะคะ ทีนี้โจทย์ถาม ว่าในประชากรไม้ดอกชนิดนี้ 1,000 ต้นมีดอกสีขาว 40 ต้นและดอกสีแดง 960 ต้น โดยดอกสีแดงที่มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R ใหญ่มีจำนวน 640 ต้น และ R ใหญ่ R เล็กมีจำนวน 320 ต้น จงหาความถี่ของจีโนไทป์ ความถี่ของฟีโนไทป์ และความถี่ของแอลลีลนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นให้เรามากำหนดลักษณะของจีโนไทป์ก่อน ลักษณะของจีโนไทป์ก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ 3 แบบ คือ R ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็ก และ R เล็ก R เล็กนะคะ R ใหญ่ R ใหญ่มีกี่ตัว โจทย์กำหนดมาแล้วคือ 600ไม่ใช่ตัวสิต้น 660 640 ต้นนะคะ R ใหญ่ R เล็ก 320 ต้น และ R เล็ก R เล็กก็คือนี่ใช่ไหมคะ ดอกสีขาวที่เป็นลักษณะด้อยก็คือ 40 ต้น นะคะ ทีนี้รวมกันได้กี่ต้นคะ รวมกันทั้งหมดได้ 1,000 ต้น โอเค 1,000 ต้นนะคะเราก็หาความถี่ของที่โจทย์กำหนดเลยนะคะ หาเหมือนข้อเมื่อกี้เลยเนาะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกคือหาความถี่ของจีโนไทป์ จีโนไทป์มี 3 แบบ R ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็ก และ R เล็ก R เล็ก ใช่ไหมคะ R ใหญ่ R ใหญ่ก็คือ เห็นไหมคะ มีกี่ต้น 640 ต้นนะคะ หารด้วยประชากรทั้งหมดคือ 1,000 ต้นนะคะ ได้เท่ากับ 0.64 โอเค ต่อไป R ใหญ่ R เล็กมี 320 ต้นนะคะ ส่วนด้วยประชากรทั้งหมดก็คือ 1,000 ต้นเนาะ เราจะได้ 0.32 นะคะ ส่วน R เล็ก R เล็กเนาะ มีทั้งหมด 40 ต้นนะคะ ส่วนด้วยจำนวนประชากรทั้งหมดคือ 1,000 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 0.04 รวมกันแล้วได้เป็น 1 เรียบร้อยนะคะ สำหรับการหาความถี่ของ จีโนไทป์ นะคะ อันที่2นะคะ หาความถี่ของฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์มีกี่แบบ ฟีโนไทป์มีแค่2แบบใช่ไหมคะ ก็คือดอกสีแดงกับดอกสีขาว นะคะ ดอกสีแดง กับดอกสีขาวนะคะ ดอกสีแดงมีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R ใหญ่กับ R ใหญ่ R เล็กเนาะ ส่วนดอกสีขาวมีจีโนไทป์เป็น R เล็ก R เล็กนะคะ มันก็คือการที่เราเอาจำนวนต้นมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนประชากร R ใหญ่ R ใหญ่ก็คือ 640 ต้นใช่ไหมคะ บวกกันกับ R ใหญ่ R เล็กคือ 320 ต้นนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วยจำนวนประชากรก็คือ 1,000 ต้นนะคะครูคูณออกมาแล้วนะ หารออกมาแล้วได้ 0.96 นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เรารู้เลยเนาะว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดเราเอา 1 มาลบตรงนี้ เราจะได้ว่าดอกสีขาวเนี่ยได้ค่าความถี่ของฟีโนไทป์ของดอกสีขาวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราลองมาหารดู มันก็คือการที่เราเอาจำนวนต้นตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย 1,040 ส่วนด้วย 1,000 มันก็เท่ากับ 0.04 นะคะ เห็นไหม บวกกันได้ 1 พอดีนะคะต่อไป อันที่ 3 ค่ะ ความถี่ของแอลลีนนะคะ แอลลีนเหมือนเคยก็จะมีแอลลีนเด่นกับแอลลีนด้อย แอลลีนเด่นก็คือ R ใหญ่ แอลลีนด้อยคือ R เล็ก แอลลีนมันก็คือการที่ดูตัวนี้มี R 2 ตัวใช่ไหมคะ ก็คือเอา 640 คูณด้วย 2 เพราะว่ามี 2 ตัวใช่ไหมคะ ทีนี้ข้างล่างเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือบวก R ตัวเดียวคือ 320 นะคะ ส่วนด้วยจำนวนของแอลลีนทั้งหมด แอลลีนทั้งหมดก็คือการที่เอาประชากรเนี่ยมาคูณ 2 เราจะได้จำนวนของแอลลีนทั้งหมดนะคะ มันก็คือ 2,000 นั่นเองเนาะ คำตอบที่ได้ออกมานะคะ คือ 0.8 นะคะส่วนแอลลีน R เล็ก มันก็คือการที่ R เล็ก 2 ตัวมันคือ 40 คูณ 2 บวกกันกับ 1 ตัวที่อยู่บนนี้นะคะ มันคือ 320 ทั้งหมดหารด้วยแอลลีน มันหารด้วย 2,000 นะคะ มันก็คือเท่ากับ 0.2 นั่นเอง เห็นไหม บวกกัน 2 ตัวนี้บวกกันได้ 1 นะคะ